ที่วิ่งอยู่คลองห้าเคยทำเวลาได้ดีที่สุด สิบสองจุดสี่ ครับ
เคย maximum ไว้ที่ ห้าร้อยสิบสอง ตัวครับ
คือต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยได้ถ่วงเลยครับ traction bar ก็ยังไม่มี
เป้าหมายในปีนี้นะครับ งาน เอ อี Level Drag นะครับ ผมอยากหาเป็น สิบเอ็ด ปลายๆ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ที่ สิบสอง ก่อนครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
สวัสดีครับ ผมรุดนะครับผม R Spec ทู Garage นะครับผม by ป้อช่างป้อพันทองครับผม รถผมเองนะครับคันนี้นะครับผมเป็นอ่า body นะครับผมเป็น AE หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเป็นตัว Limited Edition นะครับ แอล เอ็กซ์ Limited นะครับผมมีผลิตและนำเข้ามานะครับในประเทศไทยประมาณพันกว่าคันนะครับวางเครื่องนะครับเป็น สาม เอส จี ที อี Non Air นะครับผมมีการเปลี่ยนในเรื่องของลูกสูบเป็น ซี พี นะครับผมแต่ฝาเป็น standard เดิมๆครับผม แล้วก็ก้านเป็น Eagle ครับผมนะฮะเทอร์โบเป็นกาเรต จี จี เอส สามศูนย์หกเจ็ดนะครับผมตอนนี้พิกัดแรงม้านะครับเคยทำจูนไว้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่านะครับ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมตอนนี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้านะครับผม ที่บน dyno นะครับผมนะครับแล้วก็เคย maximum ไว้ที่ ห้าร้อยสิบสอง ตัวครับผม ในในท่านี้นะครับเป็นฝาเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการตกแต่งในเรื่องของ แคมหรืออะไรครับเป็นฝาเดิมโรงงานเลยครับ เอาเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับพื้นฐานเองนะครับ รถผมเป็น เครื่องเครื่องยนต์ สาม เอส จี ที อี นะครับ เอส ที สองศูนย์ห้า นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยแรกสุดเลยนะครับต้องเล่าก่อนว่าเป็นเครื่อง standard มาก่อนแล้วก็มีการอัปเกรดพัฒนาขึ้นมาจนปัจจุบันเนี้ย มีการเปลี่ยนเรื่องของก้านนะครับเป็นก้านของ Eagle นะครับผมแล้วก็เป็น ลูกสูบซิ่งของ ซี พี นะครับผมแต่ฝายังคงเป็นฝา standard อยู่นะครับ ไม่มีการ modify เรื่องของ cam เรื่องเรื่องของวาล์วต่างๆนะครับ ก็เราไว้ใช้ในในชีวิตประจำวันได้ รถจะเป็นพวกแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แล้วก็แต่ก่อนนี้ในครั้งแรกครับเป็นเทอร์โบศูนย์หก ยี่สิบ G ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบกาเรต จี จี เอ็กซ์ ครับสามศูนย์หกเจ็ด นะครับผมแล้วก็เป็น
ครับ
ball bearing ครับ มันก็จะมี performance ที่ดีขึ้น แล้วก็หมุนเร็วขึ้นอะไรขึ้นครับ แล้วก็เรียกแรงม้าได้ได้ได้เร็วขึ้นครับ มันมันมันไม่รอรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้นะ step ตอนนี้นะครับ แล้วก็กล่องเป็น เอฟคอน สามจุดสาม นะครับ กล่องทองนะครับ
ครับ
แล้วก็ Defi ก็มีพวกระบบดิฟฟง Defi ครับ แต่ส่วนส่วนตัวเองก็อยากจะเป็นหน้าจอแล้วนะ แต่ก็ยังไม่อยากได้ แล้วก็ ในเรื่องของเครื่องยนต์ในณเวลานี้เนี่ยครับสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับ เอ อี Lower Drag หรืองานแข่งขัน Drag ทั่วไปนะครับก็
ครับ
ใจอยากจะใส่ เรื่องของ cam นะครับ เรื่องของ cam เรื่องของเปลี่ยนกล่องใหม่เป็นกล่องลิงก์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทำทันหรือเปล่านะครับ ผมก็จะอยากจะอัพอัปเกรดเหมือนกันครับ
ครับ
หลักๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม พื้นฐานเป็น standard ของของสาม เอส จี ที อี อ่า non air นะครับ แล้วก็ wastegate แยกเป็นของไทเอานะครับผม นะฮะ นะครับ แล้วก็ เทอร์โบเป็นการเล็ตนะครับผม โบออฟเป็นของไทเอาครับผม อ่า direct coil เป็นของ K นะครับ อ่าฮะ พี่ลุงเป็นคนจัดการให้ครับ แล้วก็อ่าคอยดีครับทำโดย R Spec ทู Garage นะครับผม พี่ลุงจัดการให้นะครับ แล้วก็พวกระบบช่วงล่างครับโช้ค โช้คเป็นอ่า Tuner Concept นะครับผมตัวท็อปนะครับ แล้วก็อ่ามี เนี่ยฮะโช้ค Tuner Concept นะครับผม regulate เป็นของ เอช วาย บี นะครับผม แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ครับ ก็หลายคนจะงงว่ากระป๋องนี้คืออะไรนะครับ กระป๋องนี้คือถัง A นะครับ <laughs> เป็นถัง A นะครับ ถัง A น้อยๆของเรานะฮะกัน เรื่องของน้ำมันที่ที่มันจะเข้ามา ได้ได้รวดเร็วด้วยอะไรด้วยครับ เป็นถัง A น้อยๆของเรานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็อ่าทำโดยไปโชเกียนะครับผม
อ่าครับ
ข้างหน้าเป็นสกายไลน์นะครับ
อ่า
ข้างหน้าเป็นสกายไลน์ส่วนข้างหลังเนี่ยแต่ก่อนนี้เป็นสกายไลน์เป็นการตัดปรับเปลี่ยนเอาเป็น อ่าปรับเปลี่ยนมาเป็นในนี่ฮะเป็นตัวดำนะฮะเพราะว่าสกายไลน์เบรกมันคมเกินไปครับพอเราเบรกแล้วมันจะหมุนนะฮะก็เลยก็เลยปรับเปลี่ยนให้มัน balance กันนะครับ แล้วก็ set up ใหม่ ก็
อ่า
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่ารถคันนี้เป็น AE หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมเป็นตัว แอล เอ็กซ์ Limited ภายในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ภายในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีเรื่องของคอนโซลภายในคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็ถุงเกียร์เป็นเกียร์ดีนะครับผมก็คอนเซ็ปต์ผมก็คือเป็นรถบ้านๆนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะมีเพลงฟัง นะครับ แล้วก็ ยังคงสภาพของรถบ้านเอาไว้นะครับ ไม่มีล้อยืด ไม่มีล้อหมุนไม่มีล้ออะไรทั้งนั้น ไม่มีล้อยืดล้ออะไรเลยนะครับผมก็จะทำแบบแบบบ้านๆเลยนะครับ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing.
สวัสดีครับ ผม Nipat Prite Kitjaroen ครับ Rspec ทู Garage Gang3bar ไปโช๊คเปลี่ยนครับผม ครับผมเป็น Toyota AE หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เครื่อง สาม S GTE ครับผม เป็นสเต็ป O-Top ครับผม ลูก J ก้าน Non Air ครับ เกียร์ เอ็ม อาร์ ทู ครับ โช้คก็เป็น Tein เอส เอ ครับ ปรับแข็งอ่อน สิบหก ระดับ เซตโดยผมเอง เป็นรุ่น S Series Turbo ขับหน้าครับ ที่วิ่งอยู่คลองห้าเคยทำเวลาได้ดีที่สุด สิบสองจุดสี่ ครับ คือต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยได้ถ่วงเลยครับ Traction bar ก็ยังไม่มี ก็เดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขแล้วก็เพิ่มมาในการในการวิ่งอ่ะ เวลามันมันมันพอได้อยู่แล้ว แต่ถ้าถ้าเรามี traction มันก็จะขับง่ายขึ้น ถ่วงก็จะเวลาอาจจะลงกว่าเดิม เพราะว่ารถมัน เครื่อง สาม เอส มันมันมันฟรีทิ้งเยอะครับ มันไม่มี grip ก็เวลาที่ที่หวังก็คือ หวัง สิบเอ็ด ปลายแล้ว แต่ว่าตอนนี้เอาเอาเอา สิบสอง ต้นๆให้ได้กันก่อน คือมันไปได้ถึง สิบเอ็ด ปลายปลายปลายนี่ก็ดีใจแล้วครับสเต็ปรถ เครื่องเป็น สาม เอส จี ที อี เอส ที สองศูนย์ห้า ครับ
อ่าครับ
มาเปลี่ยนคอยดีเป็นเป็นของ สองหนึ่งห้า
อ่าครับ
ครับ เพื่อที่จะ มีช่วงลง เข้าอินเตอร์มาลงมัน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 ทำง่ายกว่าครับ
อ่าครับ
ก็ลูกก้านก็จะเป็นลูก J ก้าน non air ครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบ ศูนย์หก เอช ยี่สิบ เกียร์เป็นเกียร์มาทูครับ
อ่าแล้วก็
ครับ แล้วก็มีพวกคลัตช์เป็น โอ เอส อ่า เป็นเต็ดเดิมของ สองศูนย์ห้า เลยครับ
อ่าคอย
wastegate เป็น Turbo Smart ครับ
ครับ
ปาก สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ blow off เป็นเป็นไทเอลครับผม กล่องเป็นกล่องเทฟคอน สามจุดสองสี่ ครับ กล่องทอง
ทำไม่มี
เอ่อช่วงล่างเป็นเป็นโช้คอัพของเทอิน เอส เอ ครับ ปรับ สิบหก ระดับ แล้วก็พวกบูชต่างๆ เป็นยูริเทนทั้งทั้งทั้งชุดเลยครับครับ ภายในเป็นภายในเดิมๆเลยครับ
อ่า
เป็นภายในเดิมทั้งหมดครับผม ก็มีแค่ติดตั้งเกจวัดมาเป็น Defi สองสี่แปด เอส ที ครับ ก็งาน Lover Drag ปีที่แล้วได้ที่สามในรุ่น S Series Turbo ขับหน้า แล้วก็งาน Toyota Day ในปีที่ผ่านมาก็ได้ที่สามเหมือนกันครับ ในรุ่นเดียวกัน ต้องบอกว่าได้มาจากน้องในกลุ่ม เอ Thailand นะครับ ซื้อมาในราคาที่ไม่แพง คือรถรถจอด รถขับไม่ได้ ก็ลากกันกลับมา เป็นเครื่องเดิม
อ่า
สี่ เอ เอามาทำอะไรอีกนิดหน่อย ก็คือรถใช้งานปกติเลยครับ เป็นรถครอบครัวเลยที่ผมใช้อยู่มาก่อน
อ่าครับ
ครับ แล้วก็มาเปลี่ยน pattern เป็นเป็นเครื่อง สาม เอส แล้วก็ modify โดยพี่ลุง R Spec ทู Garage ครับ ก็ในอนาคตก็อาจจะเพิ่มเพิ่มแรงม้าอีกนิดนึง ให้มันได้สักห้าร้อย ห้าร้อยกว่าๆก็น่าจะหยุดแล้ว เพราะว่ารถขับหน้ามันถ้าจะเอามาใช้งานด้วยคือประมาณอยู่ประมาณห้าร้อยเนี่ย มันยังพอขับไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย การที่เราจะเอารถไปวิ่ง drag มันมันสนุกตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเราต้องไล่รถทำยังไงก็ได้ให้ให้รถเราวิ่งเวลาดีที่สุดในระยะทาง
ครับ
สี่ร้อยสอง เมตร
อ่า
ก็ต้องคือหนึ่งไล่รถเลย ดูอุปกรณ์ส่วนควบช่วงล่างนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆ คือมันมันมันสนุกตรงตรงที่ว่าเราเราต้องใส่ใจกับมันค่อนข้างจะละเอียดงั้นรถวิ่งไม่ได้ครับ บางคนรถบ้านก็ผมก็อยากเชิญชวนให้มาลองวิ่งกันดูนะครับ ในในรุ่น bracket เป็นการที่มาเหมือนมามาได้สัมผัสกับกลิ่นไอสนามก่อน
ครับ
ในการวิ่ง bracket bracket วิ่งง่ายครับ วิ่งตามเวลาว่าเราเราจะลงใน bracket กี่วิเราก็วิ่งให้ได้เวลาเท่านั้น สมมุติว่าวิ่ง ยี่สิบไงทำไงก็ได้ก็ไม่ให้ต่ำกว่า ยี่สิบ หรือไม่ให้เกิน ยี่สิบ อยู่ใน range ยี่สิบ พอดีเราก็จะมีสิทธิ์เข้ารอบอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมันไม่จำเป็นว่ารถคุณต้องแรง
อ่าครับ
รถเดิมๆก็มาวิ่งได้ การที่จะมาหัดเล่นเครื่อง สาม เอส
ครับ
ในตระกูลเทอร์โบนะครับ ก็หนึ่งเลยคือเครื่องเครื่องเครื่อง standard คือแรงอยู่แล้ว แต่มันจะเสียข้อเสียของของของเครื่อง สาม เอส คือหนึ่ง ราคามันค่อนข้างสูง ตอนนี้คือคือเครื่องเริ่มหายากแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ บางชิ้นก็ยังเบิกได้อยู่ บางชิ้นก็คือต้องต้องหามือสองเอาอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาแรงม้าเท่าไหร่ด้วยครับ คือถ้าเอาห้าร้อยกว่าขึ้นไปก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องปลอก ถ้าเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับผมก็ไม่มีอะไรมาก การปรับเซ็ตช่วงล่างวิ่ง drag ก็ไม่มีอะไรมากครับเอ่อ คันชักคันส่งแน่นบูชปีกนกแน่น ยังไงก็วิ่งได้ครับ ยังไงก็ไปวิ่งได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ใช้ช่วงล่างเปลืองเหมือนรถวิ่ง
อ๋อ
circuit เราจะวิ่งทางตรงอย่างเดียวก็คือ
ครับ
ขอให้รถไม่ไม่ไม่โฉกนะครับ ไม่โฉกซ้ายไม่โฉกขวา ไงวิ่งเข้าเส้นได้อยู่แล้วครับ ครับฝากถึงงาน E Lover Drag ก็คือคนที่ขับ อี อี นะครับ ก็ขอเรียนเชิญมามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เหมือนเป็นการพบปะพูดคุยกัน คือในแต่ละอู่ก็จะมี passion ของตัวเองก็คือก็ก็ก็จะเป็นคนอ่าส่วนอู่ที่มาเนี่ยคือจะเป็นรถที่ทำอ่าเป็นอู่ที่ทำ อี อี แทบจะทุกอู่นะครับ ก็มาคุยกันได้ครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสสนามก็ลงไปวิ่งสัมผัสสนามกันได้ ไม่จำกัด
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing. Persistence.
พิกัดปีที่แล้วครับงาน เอ อี Lever หรืองาน Toyota Day นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กลางๆครับประมาณ สิบสอง กลางๆนะครับผมก็พัฒนามาจากพัฒนามาจากวิ่ง สิบสาม กันไปปลาย สิบสาม กลางจนมาถึง สิบสอง กลางๆนะครับแล้วก็เป้าหมายในปีนี้นะครับงาน เอ อี Lever Drag นะครับผมก็จะอยากหาใจนะครับผมอยากหาเป็น สิบเอ็ด ปลายๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ที่ สิบสอง ก่อนครับผม ในส่วนตัวผมนะครับจะลงลงในสองรุ่นนะครับผมเป็นรุ่น S Series Turbo นะครับรวมถึงรุ่น Open Turbo นะครับผมก็จะลงทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องดูความเป็นไปได้ก่อนนะครับว่าเราจะ set up รถอย่างไรแล้วก็รถเราการซ้อมการอะไรเนี่ยเราจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่หน้าสนามแล้วก็จะสมัครตรงนั้นเลยครับหน้าหน้างานแต่ใจคิดเอาไว้เป็นสองรุ่นนี้ครับผม เป็น S Series Turbo ขับหน้าแล้วก็ Open Turbo นะครับผมมีเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนที่แข่งงาน เอ อี Lever Drag ปีที่แล้วนะครับ ความพร้อมของผมถามว่าพร้อมไหมเราพร้อมครับแต่ ยังพร้อมไม่พอ เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยผมได้รับอันดับที่สองนะครับผม ยัง ยังมีความ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีความ ไม่พร้อมในบางเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่วงน้ำหนักที่ยังไม่ได้ balance ที่มันลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง รอบต่างๆ รอบเครื่องต่างๆอะไรต่างๆ เราเปิดรอบที่ที่ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ในส่วนของปีนี้เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ set up รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างการถ่ายเทน้ำหนักต่างๆ ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะไป ขอไป ประชันนะครับผมหรือไป ร่วมทำการแข่งขันในงานนี้แน่นอนครับผมนะครับ ของผมเองต้องบอกก่อนคอนเซ็ปต์ผมเนี่ยรถผมจะเป็นรถที่เป็น รถบ้านแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ถามว่าผมทำรถคันนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรขับรถในการแข่งขันจ๋าเลยไหมไม่ใช่นะครับ ผมต้องใช้ชีวิตใน นำรถคันนี้ไปใช้ชีวิตประจำวันได้ นะครับ แล้วก็ถามว่ามันแตกต่างไงครับ อย่างแรกครับ เราใช้ชีวิตประจำวันได้และแข่งได้เนี่ยหนึ่งครับ การแข่งขันเนี่ยมันจะทำให้เราได้มีประสบการณ์นะครับ และก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเพื่อนๆนักแข่งขันทุกๆคนนะครับ มีที่มีประสบการณ์และนำมาปรับใช้ในการ ในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็อย่างนี้ครับงาน เอ อี Lover Drag เนี่ยเป็นงานที่ รวมรถเฉพาะ เอ อี นะครับ แต่ประวัติของการแข่ง drag เนี่ยคือผมแข่งหลายๆรุ่นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นหรืออะไรครับ ก็ได้เข้าร่วมเนี่ยผมมองว่ากิจกรรมการแข่งแข่งขันรถ สี่ร้อยสอง เมตรเนี่ย มันเหมือนเป็นการ meeting ครับ แล้วก็คนที่คนที่อยากที่จะ ไปร่วมกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยหรือมีรถครับ
พอเวลาคุยใส่กล้องที่มันที่นี่ไปนั่ง
ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เราไปแข่งเนี่ยมันมีหลายรุ่นให้เราได้ได้ร่วม ได้ร่วมเข้าการแข่งขัน ซึ่ง เราไม่ต้องไปซีเรียสเลยครับว่ารถเราจะแรงหรือไม่แรงในมุมมองผม drag เป็นกีฬาการแข่งขันรถที่ถูกต้อง และอยากให้ทุกคนนะได้เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น เอ อี หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ อยากให้เข้าร่วมในในงานแข่งขันนะครับ แล้วก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนในท้องถนนนะผมชอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมจะ ชอบแข่งขันในสนามมากกว่าในการขับขี่ในท้องถนน เราจะได้มีถ้วยรางวัลมี ชื่อเสียงได้ถ้วยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็อยากจะฝากเรียนเชิญนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเข้ามาในวงการ drag นะครับ ผมเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมาแข่งขันในสนาม แล้วก็มา ใช้ความเร็วอย่างถูกต้องในสนามแข่งขันนะครับ ก็เดี๋ยววันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะมาชิมลางนะครับ หรือน้องๆพี่ๆที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมในวันนั้นนะครับ มาได้เลยนะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องขับรถ เอ อี นะฮะท่านสามารถที่จะ นำรถรุ่นอะไรก็ได้นะครับ มาแข่งขันในในงานนี้ก็ได้ในรุ่นของแพ็กเกจ ท่านมาชิมลางก่อน แล้วท่านจะได้รู้ว่าท่านจะหลงรักในใน ในกิจกรรมของการแข่งขันรถ drag หรือเปล่านะครับ ก็อยากเรียนเชิญกว้างๆนะครับ ให้ให้กับทุกท่านได้เข้ามามาร่วมกิจกรรมในวันนั้นด้วยนะครับ
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along.